สวัสดีจ้า GO Day Off กลับมาอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะพามาเดิน ดูศิลปะฝาผนังแถวแถวย่านที่เรียกว่า Rhino ก็คือ River North Art District ของ Denver นี่สวยเลยนะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นป่ะ ตรงข้างล่างอ่ะเขาก็จะมีบอกว่าศิลปินคนไหนเป็นคนทำเนาะ โอ้ยอันนี้เป็น มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปเห็นเปล่า อ๋อ เพราะว่าเขาติดกับร้านขายมอเตอร์ไซค์นี่เอง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านขายมอเตอร์ไซค์เนาะ ต่อไปนี่จะเป็นศิลปินที่เขามาจากเขมรนะ นี่ งามอยู่ ก็ไม่รู้ชื่อเขาเหมือนกัน แต่รู้แต่ว่าเขามาจากเขมร อีกอันนึงนี้ เป็นรูปหัวใจด้วยเห็นเปล่า <laughs> ตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นตัวไลโน่เนอะสัญลักษณ์อุ้ยอันนี้สีสันสดใสมาก เดี๋ยวกำลังจะได้เห็นแล้วนะ อันนี้อันใหม่ เขาเพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วเห็นเปล่าสีสันสดใสมาก อันนี้ก็อันใหม่เหมือนกัน เป็นผู้หญิง มีดอกบัว แล้วก็มีกิโมโนเห็นไหม รูปหัวใจอีกแล้วนี่ นี่เห็นเปล่า เป็นโมเสก เป็นแบบเล็กๆๆๆๆ เขาเรียกว่า little boy เขาจะแบบทาเป็นขั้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 นของผนัง แล้วก็พอหันกลับมาอีกด้านก็จะเป็นเด็กผู้หญิง เคซีคาวากุจิเขาก็ อันนั้นน่าจะเป็นอันแรกๆ ต่อมาอันนี้ก็เป็นชื่อดังเหมือนกันนะ แต่ว่ามีรถ food truck มากั้นไว้ อันเนี้ยเขาเพิ่งทาเลยของปีนี้ เอ้ย ปีที่แล้วสิ เออ ชื่องานเทศกาล Denver Wall อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งถ่ายที่นี่หรือเปล่า เอ้ยเขาเพิ่งทำเสร็จอันนี้หรือเปล่า อันนี้อันใหม่ เห็นเปล่า เห็นเปล่า เลิศนะ อันนี้ก็คือเด็กผู้หญิงที่พี่บอกว่าอีกข้างหนึ่งเขาเป็นเด็กผู้ชายใช่ป่ะ ข้างนี้เขาเป็นเด็กผู้หญิง เวิร์กนี้ก็คือมีแต่ดังๆ ตรงนี้ต้องมาถ่ายนะคะ เห็นเปล่า ถ่ายเลยสิรออะไร เนี่ยเห็นป่ะบาร์โค้ด ที่แบบว่าเราสามารถเข้าไปสแกนได้นะ แล้วเขาก็จะแบบว่าเหมือนลงไปใน map ให้เราว่า เธอมาเยี่ยมที่นี่แล้วนะ แล้วก็เป็นแบบ เกี่ยวกับว่าศิลปินชื่ออะไรยังไง เรนโบว์ ตึกข้างหลังอันเนี้ยพี่ก็ชอบนะ เพราะว่าเขาเป็นดอกไม้เห็นเปล่า ดอกลิลลี่ เออ เดี๋ยวเราจะเห็นเต็มๆ นี่ เห็นเปล่า ดอกลิลลี่ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นตรอกสุดท้ายที่เราจะไปแล้วล่ะ อันนี้ก็สวยเนาะ วันนี้เราก็ต้องจบแค่นี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ แล้วถ้ายังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย